มงคลที่สาม บูชาบุคคลที่ควรบูชา การบูชาคืออะไร การบูชาคือการเลื่อมใสยกย่อง เชิดชู ด้วยกิริยาอาการสุภาพที่เราแสดงต่อผู้ที่ควรบูชาทั้งต่อหน้าและลับหลัง การแสดงต่อหน้าคือเป็นการแสดงให้เห็นให้ท่านทราบว่าเรามีความเคารพและตระหนักในคุณธรรมความดีที่มีอยู่ในตัวของท่านอย่างจริงใจ การแสดงลับหลังเป็นการเตือนใจของเราเองให้ผูกใจไว้กับคุณธรรมอันสูงส่งของท่าน ก่อให้เกิดความรู้สึกอยากกระทำตาม ใจของเราได้ยกสูงขึ้นเสมอๆ ไม่ไหลไปในทางที่ชั่ว การบูชาเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง สำหรับฝึกใจที่หยาบกระด้าง เพราะไม่อาจยอมรับคุณความดีของผู้อื่นให้ละเอียดอ่อนลง ผู้ที่ยังด้อยปัญญายังไม่เข้าใจในคุณธรรมความดีของผู้ที่ควรบูชานัก แต่หากได้เคยชินกับการบูชาแล้วในที่สุดย่อมสามารถเห็นถึงคุณความดีของผู้อื่นที่มีอยู่ในตัวของผู้ที่เราบูชาได้อย่างแจ่มชัด จนเกิดความเลื่อมใสกลายเป็นการบูชาอย่างแท้จริง อยากทำความดีตามท่านบ้าง ผู้ใหญ่จึงควรสอนบุตรหลานให้รู้จักสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเป็นการปลูกฝังปลูกศรัทธาให้รู้จักบูชาบุคคลที่ควรบูชาตั้งแต่เด็กๆ บุคคลที่ควรบูชาคือบุคคลที่มีคุณความดี ควรค่าแก่การระนึก ควรค่าแก่การระลึกนึกถึง และยึดถือเป็นแบบในการปฏิบัติตาม ได้แก่ผู้มีศีล สมาธิปัญญาสูงกว่าเรานั่นเอง ซึ่งประมวลสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์เป็นบัณฑิตที่ประเสริฐที่สุดในโลก ทรงไว้ด้วยพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ จัดเป็นบุคคลที่ควรบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สอง พระสงฆ์พระอริยสาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบก่อนแล้ว จึงสอนให้ผู้อื่นประพฤติดีตาม ประพฤติชอบตามอย่างบ้าง จัดเป็นบุคคลที่ควรบูชาของพุทธศาสนิกชน สาม พระมหากษัตริย์ผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม เป็นธรรมราชา จัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาของประชาชน สี่ บิดามารดาและญาติผู้ใหญ่ที่มีความประพฤติดี เป็นบัณฑิตที่อยู่ในฐานะสูงเกินกว่าจะคบ จัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาหรือปูชนียบุคคลของบุตรหลาน ห้า ครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติดี เป็นบัณฑิตอยู่ในฐานะสูงเกินกว่าศิษย์จะคบหา จัดเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การบูชาของศิษย์ หก ผู้บังคับบัญชา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ใน หน้าที่การงานที่มีความประพฤติดี ตั้งอยู่ในธรรม จัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาของผู้ใต้บังคับบัญชา นอกจากนี้บัณฑิตผู้มีเพศภาวะสูงกว่าที่จะคบในฐานะเสมอกันได้ล้วนจัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาทั้งสิ้น สิ่งที่เนื่องด้วยท่านเหล่านี้ก็จัดเป็นสิ่งที่ควรบูชาอีกเช่นกัน เพราะเมื่อเราบูชาสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราระลึกนึกถึงคุณงามความดีของบุคคลเหล่านี้ที่มีความเกี่ยวข้องด้วยตัวอย่างคือ สิ่งที่หนึ่ง สิ่งที่เนื่องด้วยพระพุทธเจ้าเช่นพระธรรมคำสอนของพระองค์ พระพุทธรูป พระบรมสารีริกธาตุ สังเวชนียสถานเป็นต้น สอง สิ่งที่เนื่องด้วยพระสงฆ์เช่นพระธาตุ รูปพระสงฆ์สาวก สาม คำสอน รูปภาพของบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้บังคับบัญชา พระมหากษัตริย์ ผู้ตั้งใจประพฤติธรรม เป็นบัณฑิตจัดเป็นสิ่งที่ควรบูชาทั้งสิ้น การแสดงออกถึงความบูชา หนึ่ง ทางกายไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน หรือประกอบกิจใดๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าท่านหรือสัญลักษณ์ตัวแทนของท่าน เช่นรูปรูปปั้น ภาพถ่าย ก็อยู่ในอาการสำรวม สอง ทางวาจา สรรเสริญยกย่องคุณความดีของท่าน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เช่น การสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย การนำความดีของท่านไปสรรเสริญ สาม ทางใจ ตามระลึกนึกถึงคำสอนของท่านด้วยความเคารพซาบซึ้ง ประเภทของการบูชา การบูชาในทางปฏิบัติมีสองประเภทคือ หนึ่ง อามิสบูชา คือการบูชาด้วยสิ่งของ เช่น บุตรระลึกถึงคุณบิดามารดา ศิษย์ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ จึงบูชาด้วยการนำทรัพย์สิน เงินทองของใช้ไปมอบให้เป็นต้น เป็นการบูการบูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ธูปเทียน ก็จัดเป็นอามิสบูชาเช่นกัน สอง ปฏิบัติบูชา คือการบูชาด้วยการตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอน ตามแบบอย่างที่ดีของท่าน เช่น พยายามกำจัดความโลภ ความโกรธ ความหลง ด้วยการให้ทาน รักษาศีล การเจริญภาวนา ทำตามคำสอนท่าน การปฏิบัติบูชาเช่นนี้ จัดเป็นการบูชาที่สูงสุด เพราะเป็นวิธีที่จะทำให้กายวาจาใจของเราสะอาด เป็นบัณฑิตตามท่านได้โดยเร็ว ข้อเตือนใจ สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือนักปฏิบัติธรรม พึงระลึกเสมอว่า สิ่งที่เราจะเรียนรู้นั้น เราถ้าเราเทิดทูนบูชาตั้งใจประคองรักษาอย่างดี ไม่นำไปล้อเลียน หรือพูดเล่น ผลของการศึกษาเล่าเรียน ตลอดจนการปฏิบัติธรรมของเราย่อมจะมีความเจริญก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตรงกันข้าม ถ้าเราไม่เคารพแต่กลับลบหลู่ครูอาจารย์ หรือสิ่งที่จะเรียนรู้ ความเข้าใจความซาบซึ้ง สิ่งที่จะปฏิบัติตามคำสอนก็หมดไป เกิดความรู้สึกไม่อยากบูชาหรือไม่ศรัทธาใจ ใจที่ควรตระหนักนึกถึงธรรมะหรือบทเรียนต่างๆก็มืดมิด เป็นการปิดกั้นหนทางที่จะเข้าถึงปัญญา อันจะเป็นแสงสว่างส่องนำวิถีชีวิตให้ก้าวไปในทางที่ถูกที่ควรที่ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปข้อควรระวัง อย่าบูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชา เพราะจะชักนำไปสู่ความงมงายหลงผิด จิตใจขุ่นมัว เป็นพาลไป ซึ่งทำได้ดังนี้ หนึ่ง ไม่บูชาคนพาล คือไม่ยกย่อง ไม่เชิดชู ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนคนพาล ไม่ว่าคนพาลนั้นจะมียศศักดิ์สถานภาพสูงส่งเพียงใดก็ตาม สอง ไม่บูชาสิ่งที่เนื่องด้วยคนพาล เช่น รูปภาพ รูปปั้น ผลงาน สิ่งของ เครื่องใช้ของคนพาล หรือทำตามคำแนะนำของคนพาล สาม ไม่บูชาสิ่งที่บูชาแล้วทำให้งมงายไม่เกิดปัญญา เช่น ต้นไม้ใหญ่ ภูเขาสูง ศาลพระภูมิ คนทรง ภูตผี ปีศาจ สัตว์ที่เกิดมามีลักษณะผิดปกติ กราบสามอย่าง วิธีการบูชาพระพุทธรูปที่ใช้กันมากคือการกราบ ผู้ที่กราบพระนั้นแยกได้หลายประเภทดังนี้ หนึ่ง ยิ่งกราบยิ่งเมื่อย คือพวกที่เห็นคนอื่นกราบพระก็กราบตามเขา โดยไม่รู้ความหมาย ทำลวกๆเหมือนลิงไหว้เจ้า อย่างนี้ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรเมื่อยเปล่า สอง ยิ่งกราบยิ่งโง่ คือพวกที่กราบพระแล้วขอในสิ่งที่ไม่ควรขอ เช่น กราบพระกราบพระขอหวย หรือไม่ดูหนังสือไม่อ่านหนังสือแล้วกราบพระขอให้สอบได้ สาม ยิ่งกราบยิ่งฉลาด คือพวกที่กราบพระแล้วยึดถือเอาพระธรรมคำสอนของพระองค์มาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตาม เช่น กราบครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีปัญญามาก สามารถพิจารณาเห็นทุกข์ และคิดค้นวิธีการดับทุกข์ได้ด้วยพระองค์เอง ทั้งนี้พระองค์ศึกษาธรรมและฝึกสมาธิมามาก จึงมีใจใสสว่างจนสามารถตรัสรู้ธรรมปราบกิเลสในตัวได้หมด เราก็ต้องตั้งใจหมั่นฝึกสมาธิศึกษาธรรมตามพระองค์ด้วย กราบครั้งที่สองระลึกถึงพระบริสุทธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีพระบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ เพราะพระองค์ทรงรักษาศีลมามากไม่เคยให้ร้ายแก่ใครเลย เป็นตัวอย่างในการรักษาศีลได้อย่างดี เราก็ต้องตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์อย่างพระองค์ด้วย กราบครั้งที่สามระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงเทศนาสั่งสอนผู้คนทั้งหลายโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญทานช่วยเหลือสัตว์โลกมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงมีความเมตตากรุณาเป็นเลิศ เราต้องตั้งใจหมั่นให้ทาน มีความกรุณาช่วยเหลือผู้อื่นตามอย่างพระองค์ด้วย อานิสงส์ของการบูชาบุคคลที่ควรบูชา หนึ่ง ยามความเห็นถูกที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สอง ความเห็นที่ถูกที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น สาม ทำให้กิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน น่ารัก น่านับถือ สี่ ทำให้จิตใจผ่องใส และมีความนึกคิดอยู่ในกุศลธรรมเสมอ ห้า ทำให้สติสัมปชัญญะบริบูรณ์ขึ้น เพราะมีความสำรวม ระวังเป็นการป้องกันความประมาท หก ป้องกันความลืมตัวหลงผิดได้ เพราะตระหนักอยู่เสมอว่าผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าตนยังมีอยู่ เจ็ด ทำให้เกิดกำลังใจและอานุภาพอย่างมหาศาล สามารถคุ้มครองป้องกันตนให้พ้นจากอุปสรรคและภัยพานต่างๆได้ แปด เป็นการกำจัดคนพาลให้พินาศไปโดยทางอ้อม เพราะเป็นคนบูชาบัณฑิตผู้มีคุณธรรม เก้า เป็นการเชิดชูบัณฑิตให้สูงเด่น ทำให้สามารถบำเพ็ญกรณียกิจได้สะดวกกว้างขวางยิ่งขึ้น ดังนั้นผู้ใดพึงบูชาท่านผู้อบรมตนแล้วผู้หนึ่งแม้เพียงครู่เดียว การบูชาของผู้นั้นประเสริฐกว่าการบูชาบุคคลผู้บูชาโลกิยมหาชนด้วยทรัพย์เดือนละพันตลอดร้อยปี